โว้ จักอะไรต่ออะไรดูพี่น้องเอ้ยอะละอะไรเลย <laughs> นะอ่ะสวัสดีด้วยแล้วกันครับผม ก็เดี๋ยว ก่อนเก็บหรือให้ชมก่อน ใครที่จะเอาอะไรก็เบอร์โทรศัพท์เนาะ นะครับอืมดูสายไฟครับพเนินเทินทึกเลย อืมเอา เครื่องปั่นไฟ กลับมาคืนแล้วนะครับลูกค้า เอามาขายนะครับเนื่องจาก จำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปขับ ทาร์ปบอกว่าเสียงดีมากนะครับแล้วก็ ไฟไม่ตกด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว อ่า ห้าจุดห้า นะครับเป็นเบนซินสตาร์ทมือเด้อพี่น้องเด้อสตาร์ทกุญแจต้องไปซื้อแบตเอา นะครับสตาร์ทง่ายสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลย นะครับผม มิตซูไดว่านะฮะตัวนี้ ก็ รอบที่แล้วนี่เราลงไปเป็น แปดพัน เลยนะ แต่รอบนี้เนาะก็ เอา กลับมาแล้วแต่ราคาถูกลงกว่าเดิมเยอะเลยคราวนี้ เอาไป หกพันห้าร้อย พอนะครับตัวนี้ มาสตาร์ทดูได้ครับผม มิตซูไดว่านะครับตัวนี้ ห้าจุดห้า นะ เจ้าของเอาไปขับ ทาร์ป หกพัน Pro Eurotech สี่ Channel แล้วก็ K Power อีกหนึ่งแท่นขับ Power สามแท่นนะพี่น้อง ไฟนิ่งมากนะครับผมตัวนี้ มาดูได้นะครับมาสตาร์ทดูได้แบตเตอรี่ไปซื้อใน Lazada มาใส่เอาถ้าว่าใครจะสตาร์ทมือ แต่ดึงก็ชึ่งเดียวติดเลยง่ายจริงนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม อ๋อ ของดีมาอีกแล้วนะครับผมตัวนี้สมบูรณ์ไม่แหบ <laughs> ดีใจมากปกติ รุ่นนี้ได้มาชอบแหบ นะครับ เสียงอะไร นะครับผมปกติได้มานี่ชอบแหบนะ วันนี้ได้เป็นตัว พี อี ซี พี ซี อี เจ็ดห้าห้า นะครับเป็นเฟส ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้เสียงดีออกทุกช่องนะครับผมใช้งานได้ปกติโรเยนด้วยนะครับสภาพสวยมากด้านในนี่ เปิดให้ชมเลยนะครับ เลี้ยงไปเอาไอ้ตัวเป่าลมให้พ่อหน่อย เดี๋ยวจะเป่า power ให้พี่น้องเรา นี่นะครับ สวยมากนะครับตัวนี้ ตัวนี้เอาไปในราคา สี่พัน ถ้วนนะครับผมพร้อมจัดส่ง สี่พันสามร้อย ตัวนี้ขอบวกประกันหนึ่งร้อยนะครับ มีปัญหามาผมรับผิดชอบเอง นะครับ อ่านู่นเสียบเลย เดี๋ยวทำความสะอาดให้ก่อนแป๊บหนึ่ง สี่พัน ถ้วนนะครับพร้อมจัดส่งทั่วประเทศ สี่พันสามร้อย บาทนะครับทำประกันให้พร้อมเลย นะฮะ อ่าโอเคสวยมากตัวนี้ นะครับผม อู้นะฮะหมาตดอยู่ข้างหลัง <laughs> นะเอา สี่พันถ้วนส่วนตัวนี้ หกพันห้า นี่พี่น้องโปะโปะชึงชึงเอออะไรก็ไม่รู้นี่สเงะสยายเลยอู้ดูหมาผมไล่กัดกันแล้วฝั่งนู้น อืมมีมาแบบนี้พี่น้องมีใครเอาไหม อะไรนี่ยี่ห้ออะไรนี่ โอริออนอืมเก่งนะภาษาอังกฤษ นะครับผมนี่ นะครับ รีโมนะครับ Made in ไต้หวัน นี่นะครับอันนี้ก็รีโมนะครับ เออเอา นี่ นี่สเนครับผม อืม เออเอากลองนี่กระเดืองเอา อันนี้ อันนี้อันนี้อะไร อันนี้ อันนี้ ไอ้ที่ปงปงอ่ะ อืมอ่ะแล้วก็นู่น อะไรนี่อีกเนี่ยโอ้เยอะแยะไปหมด นะครับ นี่ตัวปรับหนังกลองมีให้นะ ตัวนี้ไม่มีแค่เก้าอี้กับไม้ครับผม ไม่มีเก้าอี้กับไม้แค่นั้นเอง ส่วนนอกนั้น มาแบบนี้นะครับ ใครเอาไหมผมปล่อยให้ในราคา สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับมีโปะโปะปุ้งปุ้งด้วยนี่เออเอา <laughs> น่าจะครบนะ อืมนะครับไม่มีแตกนะใช้งานได้ปกตินะครับผม นี่นะครับก็ สี่พันแปดร้อย บาทมาดูเอานะครับแร็ก สอง ยู ของ Compact ลึกอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับ Compact สวยๆมีสองอันตัวละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แหลมแหลมแหลม แหลมมีนาโนวาวอยเทนะครับนี่ นะครับนาโนวาวอยเท นะครับตัวละสี่ร้อยบาท นานิวาวอยเทตัวละสี่ร้อยบาท นะครับแล้วก็ มี P Audio ด้วย นะครับสี่ร้อยห้าสิบวอยเทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่พระเจ้าเฮามาอีกตัวอู้ดูอะพี่น้องผมยังไม่ได้เก็บเลยพอดีไปเอาลังมานะครับลังไว้แพ็คของให้พี่น้องนี่แหละ อ๋อนี่ นะครับ ตัวนี้เป็น หกแปดแปด บี ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ volume ปลอก volume แปลงใส่มา เขาฉีดหน้าเฉยๆนี่ประดิษฐ์เจริญซาวด้านในประมาณนี้ สวยงามมีสเปคคอนด้วยนะ นี่นะครับ ตัวนี้สวยดีนะฝาก็มีสนิมเล็กน้อยทำสีเอาไป นี่นะครับ ดูเอานะ อืมเอาไปขับอะไรซิงใหญ่มากยาวด้วยนะครับนี่ยาวเลยนะ อันนี้เอาไปในราคา สามพันแปดร้อย บาท สามพันแปดร้อย บาทนะครับผม แอล อี ดี สาม ดับเบิลยู มาสุตัวนี้ติด สวยงามนะครับผมนี่ ไฟแรงตัวนี้โคมละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับมีแปดโคมนะครับผม อ่าไปดูตัวนี้ เอานี่ ห้าพันห้าร้อย ยังอยู่นะเนี่ย นะครับเสียงดีมากตัวนี้นะครับเหลือแท่นหนึ่งแล้ว นะ ไปแล้วเมื่อเมื่อเช้าแท่นหนึ่งนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับตัวนี้ นี่นะฮะ N-Tech นะครับ ขับสิบแปด สอง สาม สิบห้าข้างละสี่อันนี้เอาไป ห้าพันห้าร้อย นะครับ มีดอก บี เอ็ม เข้ามาสี่ดอกครับพี่น้องสวยๆเลย เดิมๆนะครับมีกล่องพร้อมเลย นะครับกล่องของ P Audio เลยนะครับ นี่ P Audio นะครับสิบสองนิ้วดอกละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับเดิมๆมีสี่ดอกนะ นะครับเอานี่ลังนี้อู้นะฮะเอาไป หนึ่งพันสามร้อย พอใส่ เอ่อ พี เอส นะครับเอาไป หนึ่งพันสามร้อย ลัง คอมแพคนะใส่ พี เอส ได้นะครับเอานี่สายมาเยอะมากเลย ตัดให้แล้วเด้อใครที่หาสายอยู่นะครับใครหาสายอยู่รีบมาจัดเลย นะครับก็จะมี สี่คอ สองคอ ตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนี่นะครับเป็นสาย อ่า speaker นะครับมีลูกศรบอกด้วย ว่าควรที่จะใช้ให้ถูกต้องนะ ดูลูกศรด้วยควรจะชี้ไปทางไหนอันนี้สี่คอ สี่คูณ สองจุดห้า ตัวนี้ปักกรีง่ายนะครับ นี่เขาจะเขียนมาเลย ที่เขียนใส่ตัวไหนมาเนาะ ไหนอะกระดาษเขา นี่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 เขาจะเขียนมาแบบนี้ เนี่ยครับผมให้ดูเลย เนี่ยเขาจะเขียนมาเลยว่า ปักกรีง่ายไหลลื่นนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ สี่คูณ สองจุดห้า นะครับ เอ๊ะเอาอะไรกัน ตัวนี้เส้นละเก้าร้อยนะครับยาวยี่สิบห้าเมตร ยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาเพิ่มอีกยี่สิบกว่าเส้นรีบมาเอาเด้อ สี่คูณ สองจุดห้า ยาวยี่สิบห้าเมตรตอนนี้เหลือสองม้วน เอาแค่นี้ไปก่อนอีก สองสาม วันเดี๋ยวเข้าอีก ส่วนตัวนี้เยอะนี่ สองคูณ สองจุดห้า ยาวยี่สิบห้าเมตร ทำสายเบส สองคูณ สองจุดห้า ยาวยี่สิบห้าเมตรทำสายเบสตัวนี้เอาไปในราคา ม้วนละหกร้อยตอนนี้มีแปดม้วน สายใหม่นะครับยังไม่เคยผ่านใช้งาน นะฮะ เอ่อประมาณนี้ก่อนใครเอาอะไรก็โทรมานะครับ